จ็ดหนึ่ง
เด็กเด่น
ครับเจ็ด
ย่านแต่เบิ้ลเกิดว่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อย <laughs>
ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับช่องมหาเฮงพาม่วน อามุนีผ้าพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายครับผมเนาะของปู่ห้าเจ็ดแปด ปู่เน้นให้หางเดียวเท่านั้นได้อเพียงเด้อโค้งสุดท้าย เน้นให้หางเดียวเนาะตัดเหลือแค่นั้นครับผมเนาะสิเป็นตัวใด เข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ปู่ให้มาด่วนครับผม
ถ้ามันมึนนะ
อ่า
บัดนี้เมื่อต่อไปวันศุกร์นี่ต้องติดไว้นี่ศูนย์สองหกนี่ต้องมา
โอ้สูตรนี้ก็เอาไปเมืองในแนวทางลาวได้บ่ปู่
วันศุกร์ อืม เมื่อนั้นมันออก
อืม
เมื่อนั้นมันออก วันวันจันทร์นั่น
อืม
มันออกวันจันทร์ มันก็มานี่เด้
อืม
ศูนย์แปดนี่เห็น
ศูนย์
อ่า
บ่มันติดศูนย์เห็น
แปด
อ่าอ่ามันออก
บ่
อืม
แปดศูนย์วันจันทร์วันจันทร์
เออมันต้องติดให้ได้เลขใหญ่เลขเล่าอยู่นี่เอาไปติดเลขเล่าถ้าได้เลขเด่นเด่นเล่าเอาไปติดเลย
อื ม
โอ้
นี่
อื
มันจัดมันก็ออกศูนย์แปด
ม ครับ
กับ เออ ว่าเป็นแปดศูนย์หกหกกันละ
แปด แปดศูนย์ตัว
เออเห็นบ่น่ะเขาล่าลอยวอบน่ะเห็นบ่น่ะแปดศูนย์ก็ไปน่ะเก้าศูนย์
อ่าแปดศูนย์วันวันจันทร์ อ่า
มาเนี่ยมาออกวันพุธเมื่อวานนี่ก็สองนี่เห็นบ่นี่
อ่า อ่า
สองสองเหรอทั้งสองเก้าอีก
สองสองเก้า
บัดนี้วันศุกร์นี่ต้องติดไว้เลยเดี๋ยวศูนย์สองหกนี่จักตัวตัว
อ
ตัวไหนสิมาแล้วล่ะละเบิ่ง
ื ม เรียกว่าปู
ให้ฟันให้ตัวเดียวลักสิบ
อืม
<laughs>
ลูดเลยบ่ขาดทุนดอกมันก็พลาดเที่ยเดียว
ครับผม
อืม
<laughs>
<laughs> เอาไปเบิ่งเลขเล่าได้เลขรัฐบาลได้เออ
เอา อ่า อืม
อ่าเลข
เลขติด
เลขล่าปู
แตกตื่นฮือห้างวัดเนาะมาเฮง
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
ว่านเนี่ยมัน
อืม
อ่าทั้งสองเก้าทั้ง
มันเป็นวัน
สองสอง
วันวันเป็นพุธเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
ครับผมวิ่งสองหลักสิบ
มื้อนี้วันพฤหัส
อืม
มาเต็มเต็มน้ำมันเข้ามันก็เข้ากันนั่นแหละน้ำพอเข้าก็ไปอีปัง
อ่า <laughs> เลขเลขหลักสิบปูยังบ่ทันได้หลุดหลุดเพิ่งหลุดงวดเดียวพี่น้อง
ถ้ามันถือกันถือคักขึ้น
อ่า
เอามาแล้วสำหรับโค้งสุดท้ายบานี่
เอา อ่าเอามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายพี่น้อง
อ่าเมื่อคืนผู้ใดเฮ่น้ำปูในบนแนวทางเล่าพัฒนา
อ่า
ฟันฟันมาให้หางเดียว
ทีนี้ มาแล้วทีนี้นะ
อื
อืม
ม
ฟันหางเดียวคนโลเลยแต่ว่าสิเล็ดบ่ได้
หางเดียวคนละ
โอ้ยเขาว่าขายเลยบ่ขายเลยทางว่ามันเท่านี้
หือ
ไม่ขายเลยไม่รับจ่ายไม่รับขายโอ้ยนี่ย่ำไหนก็เลยมันเป็นแนวนี้ล่ะปัญหามัน
เอามื้อนี้มาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
โค้งสุดท้าย เนาะปู่ห้า
มันจะเล่นยากตัวบัดนี่
ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะมาตามให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่า หลังจากที่ปล่อยมาฮือฮาเลยพี่น้องเนาะ
เออ
หายากเลยเนาะ ปูฟันแต่ว่าได้ยินข่าวว่า
บนเจ็ดตัวเดียวนั่นละ
เพิ่งมาเมื่อคืนล่าสุด
เจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่าหางเดียวเม็ดเดียว
เจ็ดศูนย์
อืม มันจะฟันตัวใดพี่น้อง
อ่า
เจ็ดเจ็ด
อืมเบิ้ลนี่บ่ปู
คาดออกเหลือเท่านี้
หึ
เจ็ดห้าว่ามี
เก็ดหาบ่แม่
เจ็ดห้าตัดไป
ตัดไปแล้ว
มันเหลือเท่านี้ละเจ็ด
อ่าบนวิ่งบนเจ็ด
เขียนทองหงอย่างมันได้เพราะลักลอยมันร้อยบน
อืม
นี่แนวทางบนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาปูจะจับลักร้อยให้พี่น้อง
สี่
อืม
แปด
สี่ก็แปด
สี่
ไปใส่กันเลย ด้านจะอัน
หลักร้อยบนมีสี่ แล้วก็แปดด้วยพี่น้อง สี่เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งยักษ์สี่บ่ปู
ล่างนั่น
หือ
ให้วิ่งไปสองตัวเพิ่นบอก
วิ่งสองตัว
อ่างวดก่อนวิ่งสองตัวเลยศูนย์กับสามงวดก่อนมันก็เข้า
ครับผม
บัดนี้เพิ่นให้วิ่งสองตัวไปเลย บ่ขาดทุนหรอก
วิ่งศูนย์วิ่งสี่ โอ
ศูนย์กับสี่ประกบคู่
้ ครับผม
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
โคเดียวโคโล
โคโล
โอโล
อืม หนึ่งดับล่าง เพิ่นบอก
โอ้หนึ่งตัดไปแล้วหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตัดไปแล้ว
หนึ่งดับล่าง ดับล่างไปแล้วเหลือเท่านี้เลข แต่ว่าซื้อบ่ได้
อืม
อ้าว
เขาบ่ขายให้ ก็ได้ลอตเตอรี่ท่านล่ะ
เอาลอตเตอรี่ผู้ใดหาไว้ก็ดีใจแท้นะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า โอ้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ได้พี่น้องได้ลางเท่านั้น เนาะตัดเอาแล้วศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ปูตัดแล้ว หนึ่งดับล่าง
ก็ฝันว่าเห็นโลงศพนั่นล่ะเขาแก้โลงศพแก้น้ำถนนนนทางเนี่ยก้อนกีดนั่น
ครับ
แก้ลากไปลากมาคือจังแม่นาคพระโขนงก็สู่ใส่บาจะติดลากไปมันเป็นแม่ยิ่งกลางไว้กลางคนลากศพ
อืม ผู้หญิง
ลากแก้โลงศพแก้ไปแก้มาอยู่นี่ ก็บอกไว้ว่ามามันเฮาหยังมัน เลยฝันได้ฝันน่ะว่าลูกคนมาเบิ่ง ไปเบิ่งโลงศพน้ำมันมันบ่มีคนมาเนี่ยมันละแก้กันยอมมันแก้ไปแก้มามันบ่มีคน
โอ
อืม้
มันละลากไปลากมาคือจัง แบบว่าลากง่ายๆว่าคือจังมันบ่หนักกันนะ
โอ้เบาเบาเบา
นั่นลากไปลากมาไปเปิดเบิ่งมันบ่มีคนบัดนี้มีแต่โลงเป่า
ๆอ
ห่วยว่า
ืม
แล้วมาตีโลงศพเนี่ยมันก็เป็นสี่แก่
น่า
คนตายบัดนี้มียิ่งลากศพลากโลงศพเนาะ
ผู้หญิงผู้หญิง
คืองวดก่อนมาเถียงกันว่าสองคนศูนย์สามกับศูนย์ห้านั่นนะ
<laughs> ครับ
มันก็เข้าสามศูนย์นั่นเด็
อ่า
บักอันนั้นเอาลำบินเบิ้งเนาะบินของมันอ่ะศูนย์ห้าจนเมืองเกิงอยู่บางนั้นบ่มีบินไปออกของบางนั่นเห็นว่านั่นแหละมัน
อ่า อ่า
มันถม
อ่า
หมดยังไงคือมันถม
อ่ามันมันเสียงไว้
เสี่ยงไว้เนาะปู
โอ้ โอ้นี่ผู้หญิงลากโลงศพ
สี่เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดนี่เลขนะคันมันบ่เป็นเจ็ดเจ็ดมันก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์มันก็บ่เด่นมันเด่นให้มันมีสองหางนี่
อ๋อ
เจ็ดหนึ่ง
เด็กเด่น
ครับเจ็ด
ย่านแต่เบิ้ล เกิดว่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ย เพี้ยนบ่มาออกกันปีตัดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ อืมเอาพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ เนาะ
แคนแคนพี่น้อง
อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ตัดให้แล้ว
ตัดแล้วเรื่องเดียว
มันสิออกวันเสาร์มันก็มีอยู่ในล็อกละศูนย์สี่น่ะแน่นอนเนี่ย
ล็อกปัว
นั่น
อืม
โอ้ศูนย์สี่
เออมันมีในล็อกได้สี่ศูนย์มันบ่มีเด้
โอ
มันมีศูนย์สี่นี่
้ โอ้ในล็อกมีศูนย์สี่ ต่อสี่
ขันมากก็ขอของเขาล็อกปั๊บเลยละศูนย์สี่
โอ้โอ้คือเน้นศูนย์สี่แล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าในล็อกวัดเสาหนึ่งจะมีศูนย์สี่ต่อสี่ศูนย์ว่ามี
อืม
เนาะ มีมีศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวปู
เก็ตหนึ่งมีบ่ล่ะไม่หรอก
เจ็ดหนึ่งมี
ละเจ็ดมันมีเจ็ดหนึ่งเห็นไหม
หนึ่งเจ็ดบ่มีโอ้มีมีมี
หนึ่งเจ็ดบ่มี
มีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
โอ้
เจ็ดเจ็ดเห็นไหม
อ่าเจ็ดเจ็ด
นั่นนั่นแหละเจ็ดห้าก็บ่มีเจ็ดแปดก็บ่ได้เจ็ดหกก็บ่ได้
อืม
เจ็ดสามก็บ่ได้
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่มี
ระวังสองตัวนี่นั่น
โอ้ โอ้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง โอ้ เอาพี่น้องเนาะเหลือแค่นี้ละบนเป็นบนล่างเป็นล่างชุดสามตัวเนาะ
ตักไหลก็มาแล้ว
อ่าหลักร้อยชุดสามตัวหลักร้อยใครที่ รออยู่ได้เพียงเด้อโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
เนาะว่าสิออกแล้วล่ะเนาะก็มาย้ำให้ปูกัน ล่างกระตัด
ไปก็
ให้หน่อย
ล่อจะเล่ามืออื่น
เฮ้อ
สี่โมงกว่า
เออ
ย่ำให้ไปสองอย่างก็สอง
สองแปดสอง
สอง
แปด
เก้า
เก้า
สองเก้าย่ำว่าตัวดีตัวเด่น
อ่า ครับผมตัวเด่นสองแปดสองเก้า
มันก็มาตัวเด่นอีหลี
ได้สองเด้งได้พี่น้องน้องได้ฮอดสองสอง
มาเบิด
เออวิ่งสองหลักสิบปูว่าวิ่งสองหลักสิบเลยนอนเน้นให้สองแปดสองเก้า
เออ เออ
เนาะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยบาทนี้
อายะ
แต่ได้จะว่าเบิ่งเล่าสอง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 เก้าตายว่าวัน มาเบิดทั้งหมดทั้งล่าง
เออเป็นจังไดเตี้ย
เอ้าเออ
โอ้พี่น้องเออคือ
จะได้กันทุกคนเดี๋ยวซื้อตัวละห้าบาทสิบบาท
อ่าเอาใครที่รอเราเนาะแนวทางเล่ากะของปูหาจะแปดก็รอ
ย่ามมันถือมันก็ถือเล่าก็ได้จังๆเลยล่ะทั้งบนทั้งล่างย่ามมัน
อ่า อืม
ย่ามมันผิดคือห้างวดหกงวดผิดงวดเดียวเนาะห้างวดผิดเที่ยเดียวเท่านั้นหลักสิบมันน่ะ
ครับ แม่นแม่นปู
เนาะ
ครับ
โอ้
มันบ่เข้าบนกับเข้าล่างมันมีหมู่บ้านเมื่อมันเท่าทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
อ่า อ่า
ตั้งเลขวิ่งเนาะ
ทั้งวิ่งทั้งบนทั้งล่าง
อายะนั่นเหรอปู
ใครที่รอก็รอแต่พี่น้อง
นี่หลักฐาน
เออ
เออ
เห็นว่านี่ว่า
อายะ
อ่า
ว่ากี่ตัว
<laughs> เออ เออ
<laughs> ลูดสองฟันสองหลักสิบบนล่าง
อืม
อ่า
อืม
มันก็เลยมาตัวนี้บาทนี่
อ๋อ
มันก็เลยมาตัวนี้
อืม
เออ
กับตัวนี้แต่ว่าตัวเด่นลงคลิปให้นั้น
ครับ
อืม
มันที่มีตัวนี้ฟันไปสอง
อืม
อ่า
อืม
สองแปดกับสองเก้าตัวเด่น
ฟันไปสองแปดกับสองเก้าแล้ว
<laughs>
อืม
อืม
มันละเข้าตัวเด่นบาทนี่
ครับผม
แล้ว
เข้าตัวที่เด่นมาเลย
อืม
ก็เลยเป็นโชคสองสั้นเลยพี่น้อง
เอ้ย
ลูกสอง
น้ำมันเขามันก็เขาดิ
อ่า ตอนเลขวิ่งหลักสิบนี่
อย่าป๋าเลขวัน
ปู เออถือว่าแม่นยำ
เลขใหญ่เลขรัฐบาลเลขเล่าอย่าป๋าต้องเอาไปติดให้ได้
อืม
โอ้ เอาคุณได้รอ
อ่า
ก็อืออื่นไปเลยพี่น้อง
ก็รอก็จะอ่าอันนั้นติดตามไปน้ำช่องนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่องโลงของปูอยู่
อ่าอันนี้ก็ อ่า
ลาวพัฒนาของโลงให้ปูอยู่
อ่า
เนาะแต่ว่าอันนี้คือโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทย
เอาให้เฮงรวย
อ่า อ่าวันศุกร์ล่อเล่าวันเสาร์เลขออก
ๆอ่าวันเสาร์ก็ว่าพอดีเนาะปู
เนาะ อ่าวันเสาร์ก็จะออก
ถ้าจะวิ่งนะนะมันบ่เสียเงินดอก ขันพลาดตัวนี้มันก็เข้าตัวนี้วิ่งนะขันพลาด
อืม
ครับ
ตัวนี้มันก็เข้าตัวนี้
อืม
งวดก้อนก็วิ่งศูนย์กับสามน่ะมันก็มาน้ำกัน
ครับผม
อืม
อืม
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้
นะ <laughs> ครับอืม
ซื้อบ่ได้วิ่งเอา วิ่งก็ยังบ่อยากขายให้ได้ล่างเจ้าก็เลยคันว่าเลขออกจากนี้
อืม อืม เอาละสั้นละพี่น้องขอให้มีโชคมีหมานำกันครับต้องรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเฮงๆปังๆนะคะ
เนาะ
<laughs>